สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุ วิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิง ปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะอัทโข จตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอต ทะโหสิ อะยังโข ภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะยันโนนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อัตโขเทวตาเสยถาปิ นามะพลวา ปุริโสสมิชิตังวา พาหังปสารยะปสาริตังวา พาหังสมิชยะเอวะเมวะสุทธาวา เสสุเทเวสุอันตราหิตา อันตรหิตาภควะโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอต มันตัง อัตถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระ ภิกขโว สัมมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุ สารถิวะเนตานิคะเหตวาอินทริ ยานิรักขันติปันติตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปริคัง อินทขีลังโอหัจจะมะมะเมชา เตจะ รันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเต คะมิสันติอปายะภูมิง ปะหายะมนุสสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ เยปุเยนะ ภิกขเว ทัสสสุ โลกธาตุสุ เทวตา สนิปติตาโหติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัทธานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตายสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มนสิกโรธะ ภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุ ภควโตปัญจโสสุง ภควาเอตทะโวจะ สิโลก มนุกัสสามิ ยัตถภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะ คิริคัพพรัง ปหิตตา สมาหิตา ปุถุ สีหังวะสสลีนา โลมหังสา พิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุธาวิปัสสนะมะนาวิลา พิญโยปัญจเตยตวา วเนกปิลวัฏเว ตโตอมันติยิสทาสาวเกสสเนรเต เทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโข เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสัสสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อปิเกสตะมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสภาพุดาอหุง ตัญจะสพังอภิญญายะวะวะขิตวานาจักโคมา ตโตอมันเตยิสทาสาวเกสสเนรเต เทวกยาภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เยวหัง กิตตยิสามิ คิราหิอุปอนุปุพโส ตัสสะ ตัตตะสหัสสาวยขา ภุมมากปิละวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะสัสเสโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง จะสหัสสาเหมวตายะขานานัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะสัสเสโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สตาคิราติสหัสสายะขานานัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะสัสเสโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโส ละสหัสสหัสสายะขานานัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยะสัสเสโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยะสัสสิโนโมธรรมนาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชะคหิโกเวปุลัสสนิเวสนัง พิญโยนังสตะสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมัจจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหัตพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชากุ วิรุณโหตปสาสติ กุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหัตพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหัตพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรจัตทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหัตพลา อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตารโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จตารโรเต มหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัททะละมานาอัฏฐังสุวเนกปิ ละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทา มายากุเตนทุเวเตนทุวิตูจะวิตุโตสหะ จันทโนกามเสโถจะ กินทุนุ กินนุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปมะโยจะ เทวสุโตจะมาตริ จิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิกโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัทคู นาภสานาคา เวสลาสหตัญชกา กัมพลัสสะตราอาคูปายาคาสห ยาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติวนัง เยนาคราเชสหสายหารันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัชฌปตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อะภะยันตะทา นาคะราชานะมาสิ สุปัณณโณ เขมะมะกาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุป อุปวะหยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิติสุจิติจะ ปหาราโทนมุจีสหะ สตัญจะภลิภลิปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมง สมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวา ยสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหริจะ อะสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะ ลาหกา วสูนางวาสโวเสโถสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัทคูสหภูเทวา ชละมัคขิสิขาริวะ อริทกาจะโรชาจะอุมาบุพ นิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัตตุจาจะอเนชกา สูเลยะรุจราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานะตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามนุสุตมา ขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัทาคู หรโยเทวาเยจะ โลหิตวาสิโน
พี่เกยเขียนหนังสือด้วยนะจ๊ะ
ปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานะตวานิโน
เก็บมาพักผ่อนนะ
อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนาสาสหะ โอทาตะขยะขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามตาหาราคชามิสกาจะยสัสสิโน ทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสตากายาสเพนานะตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยา ตุสิตายามา กันทกาจะ ยัสสสิโน ลัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคู อะทาคูปรนิมมิตา ทัสเสเตทัสถากายาสพเพนานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สักเทเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุทธชาติมัคขีลังโอคะตินนะมนาสวัง ทักเขโมทะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรตสิติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรัมมะโลกานังมหาพรัมมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสทะอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มารเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสะมันทิยัง เอถะคันหาทะพันธทะราเคนะพันธะมทุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจจิทะโกจินัง อิติตถะมะ มหาเสโน กันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตมะละ ตะละมาหะจะสรังกตวา นะเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโค ธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติ สังกุโท อสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วนักขิตวานะจักขุมา ตโตอมันติยิสทาสาวเกสาสเนรเต มารเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สเพว วิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิ มหิทธิ มหาคุณาปริมิตะ ปุญญาธิการัสสะ สัพพันต รายนิวารณ สมัตถัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริส ลักขณานุภาเวนะอสีตยานุภยัญชนานุภานะ อัตถุตระสตมังคลานุภาเวนะ ฉันทัพฉันพันนะ รังสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุป ปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปร มัตถปา รมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปติญานุภาเวนะ ชละ พิญญานุภาเวนะ จตุ สัญจญาณานุภาเวนะ ทัสสะภละญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริต ตานุภาเวนะ รัตนัตตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโรคะโส กุ ปัทวะ ทุกขโทมะ นัสสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินวินัสสันตุ สัพพะสังกัปปาตุยหัง สมิชันตุ ทีฆายุตาตุยหัง โหตุ สตวัสสะ ชีเวนะ สมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสะ ปะพะตะวะนะภูมิ คังคามหะสมุทาอรักขกา เทวตาสทา ตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสถาสุเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสถานสุเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสถานสุเทภวันตุเต นักขัตตะยักขภูตานังปาปักขหะวินิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตตะยักขภูตานังปาปักขหะ นิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตะยักขภูตานังปาปักขหะนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัททเว สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีนัง นานวาคะเมยะ นัปปะติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่สิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนัน ตัง อัปปัตตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะ วิปัสสติ อสังหิรัง ปสังกุปปัง ตัง วิทามะ นุภรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะ กิจจะมาตัปปัง โกสัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหา ริมาตาปิง อโห รัตตมะ ตันทิตัง ตังเวภัทเถก รัน รัตโตติ สันโตอาจิกขะเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภิหปัญจ เวขณปาฐะ ชราธัมมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธัมมหิ พยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือจะคือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้งสิ้นไป กัมมัสสะกัมหิ กัมมยาทายาทากัมมโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะทายาทา ภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ